กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย ก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็มีข่าวดีพี่น้อง <laughs> ข่าวดีที่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเด้อ ชื่อของเพิ่นก็คือแม่สวยเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวจิตจำนวนหนึ่งเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่าวจิตก็ได้ซื้อข้าวสาร มาม่า ปลากระป๋อง แล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวจิตว่าสิไปมอบให้ยายปิ่นเนาะ ก็เพิ่นก็อยู่หมู่บ้านศรีสว่าง เมืองไชภูทองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็อยู่ที่หมู่บ้านศรีสว่างแล้วพี่น้อง บ่าวจิตมาชนฝนหั้นนะ ฝนตก ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง โอเคเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็สิได้อันยกเข้าไปขึ้นเทิงเฮือนให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาโอ้ลมกันใหม่เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตก็ได้ยกข้าวของมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ไปทักทายสบายดีเพิ่นคือเก่าเนาะ ก็แม่เฒ่า สบายดี สบายดี สบายดีพี่น้องแน่ล่ะ
สบายดี
เอ้า จั่งใดแม่เฒ่าบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปไสบ่ น้องหล่า อันนี้หลานบ่นี่
หลาน
หลานน่ะมีแม่บ่
บ่มีแม่
อ๋อ
อันนี้มี อันนี้
อ๋อ
แม่มันอยู่ลุ่ม
อันนี้ก็คือหลานคนในเฮือนใกล้บ่
เฮือนอยู่ในเฮือนเขาเนี่ย
อ๋อ หลานเจ้าของเฮือนนี่ติ
เออ มันมา
แต่หมอนี่บ่มีแม่บ่หมอนี่
โดย พ่อแม่ตายหมด
พ่อแม่ตายเบิดบ่
โดย
ก็แม่เฒ่าเลี้ยงแต่น้อยบ่
โดย
ก็คือแม่เฒ่าเลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่เลยบ่แม่เฒ่า
เลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่ แต่ออกกระบอก
อ๋อ
แม่ก็ไปกรุงเทพฯ ตายปะ
เจ้า
ก็โรคอันนี้แหละ ข้อยย้านโรคอันนี้แหละ
อ๋อ ตายจัก อ๋อ เสีย ลาวเสียจักปีแล้วเนาะ
เสียนะ เดือน 7 เดือน 7 ปีแล้ว ปีชื่นนี่ได้ 2 ปีแล้ว
ได้ 2 ปีแล้วบ่
2 ปีแล้ว
เจ้า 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 ก็ฝนตกแม่เอ้ยนี่เนี่ย <laughs> เสียงฟ้าหลัง ก็บ่ได้ไปไสแม่ มื้อนี้กินข้าวได้มื้อนี้
กินข้าวกับอันนั้น กับผักกาด
กินข้าวกับผักกาด
ลวกผักกาด
ลวกผักกาดก็ขอ
อ๋อ
แม่บักอันนั้นมาให้
ลวกผักกาดกับจ้ำแจ่วบ่
บ่ เฮา ลาวกินแจ่วบ่ได้ ลาวเจ็บกระเพาะ
เป็นกระเพาะ
โดย มื้อนั้นก็ไปโฮงหมอสองเทื่อ
เอ้า ก็คือกินแต่ลวกผักซื่อๆ นี้
ลาวกินแต่ลวกผักซื่อๆ ลาวกินบ่ได้
กินบ่ได้เด้
กินลวกผักกับข้าวซื่อๆ นี่
โดย
มันสิแซ่บบ่แม่เฒ่า
บ่แซ่บก็กินนั่นแหละ กินแล้วก็นอน
เนาะ ช่างว่า
มันบ่มีทางไป เอางัวก็เอาเข้าตาราง ฝนตก
เจ้า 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 งัวเขาเจ้าเลี้ยงติ เลี้ยงคู่ปีเลย เลี้ยงจ้างนี่
เลี้ยงคู่ปีเลย
เจ้า เจ้า เจ้า
4 ปี 5 ปีเลย
เจ้า
เลี้ยงงัวรับจ้างกินข้าวนำเขา กับหลานนี่แหละ
กับหลานมันน่ะ บักหลาบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
ออก
ออกเลยบ่ เฮียน เคยเฮียนอยู่ห้องใดเดี๋ยวนี้
ห้อง ป.5
เฮียนอยู่ห้อง ป.5 ก็คือออกเลยบ่บัดนี้
โดย
ก็คือมาเลี้ยงงัวซอยแม่เฒ่าบ่
โดย
เจ้า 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 ก็มื้อนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะ ก็มีอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละแม่เอ้ย ก็เพิ่นได้ส่งเงินมาให้ลูกนี่ อันซื้อข้าวเนาะ ซื้อข้าวแล้วก็มาม่าปลากระป๋องนี่แหละแม่ เฮาก็เอามาให้เจ้าในมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะแม่เนาะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่น อยู่ดีมีแฮงเนาะแม่ ดีใจบ่แม่
ดีใจแหล้วลูกหลาน มีผู้มาเบิ่งมาแยงจังซี่
เจ้า
บ่มีแต่เฮือนอยู่อุกอั่ง
เจ้า กะเพิ่นกะอันผู้ใหญ่ใจดีที่อันซอยแม่ในมื้อนี้กะเพิ่นชื่อแม่สวยเด้อแม่เด้อ ชื่อแม่สวยอยู่ เพิ่นกะแม่สวยเพิ่นกะเบิ่งเจ้าอยู่นะ เพิ่นเห็นเจ้าแล้วเพิ่นลิโตนหั้นนะ เพิ่นว่าอันเบิ่งยายปิ่นแล้วน้ำตาซึมนำหั้นนะ เพิ่นก็ได้สงสาร ก็ได้ส่งเงินมาให้ลูกนี่ ซื้อข้าวซื้ออันมาม่านี่แหละ ปลากระป๋อง ก็มื้อนี้เนาะแม่เนาะ ก็บ่ได้มีแต่ข้าวกับอันมาม่าดอกแม่เอ้ย ก็มีอันเงินจำนวนหนึ่งเนาะแม่เนาะ เพิ่นก็ <laughs> ได้ไหม ก็โอเคเนาะแม่เนาะ ก็เป็นเงินเนาะแม่เนาะ ก็เป็นเงินจำนวน 50,000 เนาะแม่เนาะ 50,000 กีบเนาะ ก็อันไว้ให้อันแม่เฒ่าเนาะ ซื้อหื้อซื้อยากินในเวลาจำเป็นเนาะแม่เฒ่าเนาะ เจ้า เจ้า เอาแม่ ก็ขอบบุญขอบคุณแม่สวยเด้อแม่เด้อ
เด้อ
เจ้า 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 อวยชัยอวยพรให้เพิ่นได้แม่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้หั่งให้มี ให้เบิ่งให้แยง ให้กว้างให้ขวาง ความเบิ่งแม่เฒ่าก็จังซี่แล้ว
เจ้า
หูหนวกตาบอดเลย
เจ้า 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 เจ้า
อยู่ดีมีแฮง
เจ้า แม่สวยเพิ่นก็เบิ่งเจ้าอยู่เด้อแม่เด้อ ก็เอาไปเนาะ อดเอา กับอีกอย่างเนาะกับ เงินนี่ก็เป็น ลูกสิเอาให้ หมออ้ายนี่เอา 10,000 เนาะโอเคมักละ เอา 5,000
เอานกเอาไม่เลย
ขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจ
ขอบใจเด้อเนาะ เงินนี่เอาไปซื้อหยังนี่ซื้อขนมบ่
โดยจ้ะ
อ้ายก็บ่ได้ฮู้เนาะว่าแบบมีเด็กน้อยหั้นนะแบบบ่ได้โทรถาม ท่านก็สิซื้อขนมมาฝากอยู่ ก็ดีใจนำแม่เฒ่าเด้อแม่เด้อ
ดีใจแล้ว
ลูกก็ดีใจนำแม่เฒ่าหลายหลายเนาะที่แบบมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยหั้นนะ
อืมอืม
ดีใจแทน
อืม
ก็ ลูกก็ขออวยชัยอวยพรให้แม่สวยเนาะอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ
อืม อืม อืม
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อแม่สวยเด้อ
อืม
ก็บุญขอบคุณเพิ่นได้ดีเจ้า
ให้อยู่ดีมีแห้งแล้ว
เพิ่นก็ได้กินข้าวเอ้ยเป็นจั่งใดข้าวน่ะ ยังอยู่บ่
ไปหลับเขา
รับบ่ใด
เพื่อนคนนั้นเพื่อนหลานชาว
ก็คือ
อืม
ก็ยังอยู่ติข้าวยังอยู่เนาะ
อืมนั่งอยู่กับพอดีเจ้าเอามาให้เลย
อ๋อ ข้าวสารเนาะ
อืม ลำบากนะ
<laughs> เจ้า
อืมลำบากอีหลีอีหลอ
เจ้าอันนี้ก็กระเพาะนี่กระเพาะปลากระป๋องนี่บ่ผิดมั้งเนาะบ่ผิดดอกเนาะ
<laughs>
ผิดบ่บ่ผิดดอกเฮาว่า
มันบ่มีหมักพริกมันก็บ่ผิด
อ๋อก็ถ้าว่ากินเผ็ดนี่คือผิดเลยบ่
กินหมักพริกบ่ได้
อ๋อ
บ่ได้กิน
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกปลากระป๋องนี่น่าสิกินได้อยู่
อืม
ก็ บักดาเด้ กินได้บ่มีมักกินบ่มี
เฮ้ยจ้ะ
มักกินอยู่เนาะ ก็ดีใจนำเนาะแม่เนาะ ก็ดีใจนำแม่ได้หลายดูก็ได้
อืมข้อยคือกันบ่ได้ว่าเจ้าซ้ำข้อยว่าคนอื่นพู้น
อันบ่จิตมาก็เนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่จื่อบ่จิตเนาะ <laughs> เราบ่จื่อฮอดบ่จิตพี่น้องเอ้ยก็เราก็ตาบ่เห็นหุ่งหั้นนะเราก็บ่ค่อยเห็นหุ่งเท่าใดเนาะ
อืมบ่จื่อ จนบ่จื่อ จนถามว่ากระเป๋าหยังอะนะพุ่นแหละ
จะ
ทุกข์ยากนี่แล้ว
จะ
ทุกข์อีหลี หมู่ผู้ได้ทุกข์ส่ำเรา
โอ้ก็อยู่ไปแม่อดเอาเด้อ
อืม
อดเอาอดเอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆ เฮาก็ว่าสิมาแต่เว้นอยู่แต่ฝนก็ตก
อืม นอนอยู่แล้วไปทางไหนก็บ่ได้ หลานนี่แหละไปหาให้กิน
จ้ะ
ฝนก็บ่ตก ตาก็บ่จื่อจนบ่จื่อเจ้า
จนบ่จื่อเนาะ
อืมบ่จื่อแล้วบ่เห็นหมู่
เจ้าเจ้าเจ้าก็คือเด้อแม่เด้อก็
อืมความทุกข์ความยากหำเอ้ยบอก
ก็ดีมุกดีใจแม่เอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าก็
เพิ่นแหน่ บอกนำเพิ่นแหน่
ก็เพิ่นก็เบิ่งแม่อยู่ดอกแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้
เลาก็บ่ได้ซัก ข้อยก็บ่ได้ซัก
เจ้าๆๆ อ๋อ
หมู่น่ะมีเบิดนั่นแหละหมู่
อ๋อ ก็คืออยากสักยาเนาะ สักยาแต่ว่าบ่ได้สักเนาะแม่
อืม
อืมๆๆ
บ่ได้ซัก
เจ้าๆๆ
แต่เทื่อบ่เห็นข้อยละบักอันนี้ก็สิบ่มีผู้เลี้ยงแหละ
เอ้าก็อาศัยอยู่นำอันนี้แหล้ว
มันบ่มีใบสำมะโนของเนาะ ผัวมันก็เป็นคนตกรถแหละแม่นบ่
เจ้าๆๆ
ก็สิถิ้มไปซื่อๆแหละ
ว่าก็อยู่นำบ้านนำเมืองนี่แหละเพิ่นบ่ถิ้มดอก
เออ แล้วคันบ่มีข้อยได้ยินข่าวข้อยบ่มีแล้วก็เอามันไปอยู่นำเด้อ
อืม
ไปเลี้ยงให้แหน่
<laughs> โอ๊ยแม่เฒ่าก็อยู่ไปโดนๆแม่เฒ่าเอ้ยสิเว้าสิพาไปไสเนาะ
เออ
อายุมั่น
โย่ ชอกหาบ่เห็นนะหำเอ้ย
ก็อายุมั่นขวัญยืนนั่นแหละแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าๆๆ ก็โอเคเนาะแม่เฒ่าเนาะก็ฝนตกนะแม่เฒ่า
อืมๆมันเท่านั้นแหละล่ะเอ้ย
ลูกก็ เจ้าๆๆก็ลูกก็สิขออำลาแม่เฒ่ากับน้องๆไปก่อนเนาะก็ขอให้แม่เฒ่ากับน้องๆนี่ก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะอยู่ดีมีแรงเด้อ
เอ้ย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็ลูกยังสิได้มาหาแม่คือเก่าเนาะแม่เนาะเจ้าๆก็เป็นจั่งใดก็ส่งข่าวส่งคราวมาคือเก่าเด้อแม่เด้อ
อืม
เจ้าๆๆๆโอเคเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จบลงไปแล้วสำหรับการมอบของให้ยายปิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจิตก็ดีใจนำเพิ่นแฮงๆพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ดีใจจนน้ำตาออกพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวจิตก็ดีใจนำเพิ่นเนาะก็ก่อนอื่นก็บ่าวจิตก็ขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะก็คือแม่สวยเนาะบ่าวจิตก็ขอ อวยชัยอวยพรให้แม่สวยอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะแม่เนาะก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อสาธุเด้อแม่เด้อ ก็ ก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ บ่าวจิตก็ ขอบุญขอบคุณที่ติดตามบ่าวจิตเนาะ ก็บ่าวจิตก็ ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องเอ้ย ก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการพี่น้องมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฟ้าหลังพร้อม <laughs> ก็ย้านอยู่พี่น้องแต่ว่าสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ตอนนี้ก็ บ่าวจิตก็ส้นฝนอยู่เนาะก็เป็นเพื่อนอ้ายของบ่าวจิตเนาะเพิ่นก็มาเอาภรรยาอยู่บ้านนี้เนาะบ่าวจิตก็ได้มาอยู่เรือนนี้เนาะมาส้นฝนอยู่เรือนนี้หั้นนะพี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อเจ้าเจ้าเอาสบายดี